สวัสดีครับวันนี้ <coughs> เราพามาเที่ยว ทางขึ้นเจดีย์ลอยฟ้า ดอยพระบาทครับที่ อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง อันนี้เป็น แผนที่ที่จะขึ้นไป ด้านบนนะครับ ก็ด้านบนอันนี้ดูตามรูปนะครับตามรูปก็เป็นประมาณนี้เดี๋ยวจะเดินขึ้นไป นี่ ข้างๆนี่เป็นร้านกาแฟสวยมากเลย
ภาคเห
เห็นเมื่อกี้เจ้าหน้าที่บอกว่าไอ้ทางเดินช่วงแรกเนี่ยมันจะเป็นทางปูนเรียบๆเนี่ยไปสัก300เมตร แล้วก็เป็นทางบันไดอีก500เมตร เขานี่สูงมากเลยนะนู่นนะเห็น หมู่บ้านอยู่ข้างล่างนู้น ครับแล้วไอ้ตรงร้านกาแฟเมื่อกี้เนี่ยวิวอย่างสวยนะ สวยมาก ตอนนี้เป็นช่วง เข้าต้นหน้าแล้งครับ ต้นไม้มันก็เลยดูแบบ ยอดมันจะแห้งๆหน่อย ถ้ามาช่วงประมาณ หน้าฝน หรือว่าปลายฝนต้นหนาวเนี่ย ตรงเนี้ยคิดว่าน่าจะครึ้มมากเลย อันนู้นนะครับด้านบนที่เราจะขึ้นไป ก็สูงสูงมากนะ แต่มีบันไดก็ ยังไม่รู้ว่าบันไดมันจะชันหรือเปล่า แต่ว่าถึงชัน ก็ต้องขึ้นอยู่แล้ว และช่วงนี้ มันไม่ใช่วันหยุดนะมันเป็นวันธรรมดา แล้วก็เป็นช่วงประมาณเนี้ยเที่ยงถึงบ่าย แดดจ้ามากนักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยมี ก็เข้าทางครับเราชอบ เที่ยวอะไรแบบนี้อยู่แล้ว ไม่ชอบคนเยอะวุ่นวาย นี่ครับมาตรงนี้ก็ยังมองเห็นข้างล่างอยู่ สูงมากเลย เมื่อกี้ตอนที่ นั่งรถขึ้นมานะโอ้โหทางอย่างชัน นั่งแบบเสียวอ่ะ ขนาดที่ว่าไม่สามารถถ่ายวิดีโอได้ มือต้องจับรถตลอดเลย ก็ต้องเป็นรถชาวบ้านเท่านั้นตอนแรกก็นึกสงสัยว่า ทำไมเขาไม่ให้เราเอารถขึ้นมาเอง เพราะว่าทางมันชันมากแต่ว่ามันถ่ายให้ดูไม่ได้นะ คือมือต้องจับรถตลอดอะ ครับก็เดินมาสัก ตามที่เขาบอกครับประมาณ500เมตร ก็จะถึงเนี่ยครับทางขึ้นเจดีย์ลอยฟ้า ยอดดอยพระบาทนะครับที่แจ้ห่มลำปาง นี่ครับเป็นทาง เป็นบันไดขึ้นถ้าเป็นช่วงสักเย็นๆหรือว่าช่วงเช้าๆ บรรยากาศก็น่าจะดีนะ ดูมีห้องน้ำมีอะไรแบบดีเลยนะ แต่ว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงโลก็ได้นักท่องเที่ยวไม่เยอะ อันนี้ให้ดูรูปอีกทีนึง รูปข้างบนนะนี่ข้างบน ก็น่าจะประมาณอย่างนี้ ครับ นี่อันนี้ถ่ายจากระยะไกลนะสวย สวยมาก โอเคไม่รู้ว่าตอนนี้เราอยู่จุดไหนนะ อ๋อ นี่เราอยู่จุดที่1บันไดเหล็ก โอ้ขึ้นไปอีก เพียบเลย มีจุดไป บ่อน้ำทิพย์ แล้วก็ขึ้นไปบริเวณลานวัดขึ้นไปจนถึงสถูป14คิดว่าน่าจะขึ้นไป ถึงโน่นนะครับอยากจะขึ้นไปถึงจุดที่14นะ ก็เดี๋ยวลองดู อันนี้เป็น บันไดเหล็กเริ่มแรก บันไดก็โอเคอยู่นะ ตอนแรก เห็นเพื่อนก็บอกว่าเป็นบันไดเหล็กเราก็นึกว่าแบบ เป็นเหล็กที่ชันๆเดินยากๆอะไรเงี้ยแต่นี่คือเนี่ยบันไดก็ทำไว้ดีมากเลย คือมันค่อยๆ slope ขึ้นไปมันไม่ได้ชันมาก โอเคนะเดี๋ยวจะถ่ายให้เป็นช่วงๆ มาถึงตรงนี้นี่ เจอวิว สวยอีกวิวหนึ่งเลย แต่ว่าบันไดยังอีกไกลนะเห็นไกลๆนู่น ครับแต่มองไปทางด้านขวาเนี่ย นู่นนะครับมองเห็นบ้านเรือนอะไรด้านล่างหมดเลย พื้นราบพื้นอะไรสวยครับสวย โอเค เดี๋ยวขึ้นกันต่อนะ ดูแล้ว ระยะทางน่าจะอีกยาวไกล โอเค ตอนนี้ก็มาหยุดพักร่ม ใต้ชะโงกผา ก็ได้บังแดดนิดนึง อันนี้เป็นหน้าผาหินสูงมากเลย โอเคนะครับก็ เดี๋ยวไปกันต่อโอ้มุมนี้สวยมาก นี่มาถึงจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งแล้ว นี่ครับ ดูจุดชมวิวนี้ชะโงกออกไปแบบ หน้าผาเลยนะนอกหน้าผา เดี๋ยวจะลองไปชมวิวดูก่อน นู่นครับโอ้ย ไม่เคยเจอวิวสวยแบบนี้นะ คือขึ้นมาอยู่ที่สูงขนาดนี้ แล้วมองออกไปเห็นด้านล่างแบบ โอ้คือเขาลูกเนี้ยสูงมากเลย นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดเขามีรายละเอียดบอกด้วย ที่นี่เป็นแหล่งต้นน้ำ อุทยานแจ้ซ้อนนะครับ อ๋ออำเภอเมืองปานเหรอ อ๋อ มันเป็นตำบลแจ้ซ้อนนึกว่าอำเภอ อ๋อครับดูนะ อันนี้ถ้าเป็นหน้าหนาวนะ จะสวยมากเลยดูเห็นทิวเขานู่น หน้าหนาวน่าจะเห็นหมอกนะแต่ว่าไอ้ที่เห็นจางๆนี่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เป็นฝุ่นควันหรือเปล่า โอ้ นะครับ โอ้ข้างล่างสวยมากวิวแบบอย่างสวยเลย นี่อันนี้เป็นจุดที่พักนะ เป็นจุดที่พัก เดี๋ยวจะให้ดูทางที่เราขึ้นมานะครับอันนู้นคือ ทางที่เราขึ้นมานะ นู่นนะครับแล้วก็ ด้านนี้ เป็นทางที่เราจะขึ้นไปนะครับโอเคมันยังไม่จบง่ายๆ เดี๋ยวขึ้นไปดูกันต่อ ตรงนี้เขาทำไว้ดีมากเลยครับจะเป็นจุดพักศาลาแล้วก็ มี พวกอุปกรณ์ปฐมพยาบาล แล้วก็มีอะไรบ้างเนี่ยมียาหม่องยาธาตุน้ำขาว แล้วก็ มีอะไรนะอันนี้น่าจะเป็นยาหอม นี่น่าจะเป็นยาหอมนะแล้วก็มีน่าจะเป็นยาพารา โอ้อันนี้ น่าจะมีแอมโมเนียนี่มีแอมโมเนียด้วย โอ้สุดยอดที่นี่เขา ทำดีนะ นี่ เดี๋ยวให้ดูไกลๆอันนี้เป็นศาลานั่งพัก เป็นจุดนั่งพักกลางทาง แล้วก็มีอุปกรณ์ปฐมพยาบาล ครับ ก็ถ้านั่งพักเรียบร้อยก็ ขึ้นต่อด้านบน ตรงนี้เหมือนมันจะชันๆหน่อยนะ เพราะว่ามันเริ่มสูงขึ้นมาเรื่อยๆ โอ้ถ้าให้เดินแบบ ไม่มีสะพานนี่ โอ้ คิดว่าต้องใช้เวลา ขึ้นลงเป็นวันหรอมั้ง นี่ครับ ยังไม่จบนะครับนู่น โอ้ทางนี้ มีธงสวยมาก อันนี้ก็ทำเป็นสะพานแขวนนะ ให้ตัวได้นิดหน่อยพอเสียว โอ้นู่นให้ดูวิวตรงนู้น โอ้เดี๋ยวต้องถ่ายรูป โอเค อ่ะ เดี๋ยวไปกันต่อ อันนี้มองจากข้างบนลงไปนะ ก็จะเห็นสะพานที่เรา เดินผ่านมาเมื่อกี้ที่ผูกธงทิวไว้ สวยมาก สะพานนะ แล้วเลยสะพานนู่นออกไปก็เป็น วิวที่มองไปเห็นด้านล่าง มาเจอมุมตรงนี้นะเหมือน รูปร่างมันเหมือนยานอวกาศเลย ถ้ามองดีๆนะ เป็นหินที่แบบตั้งขึ้นไปตรงๆ แล้วก็มีเว้านิดนึง เหมือนยานอวกาศมาก นี่ดูตั้งแต่ด้านล่างจนถึงด้านบนนะ ก็เป็นหินรูปร่างที่แปลกนะ โน่นทางที่เราจะขึ้นไป ไปต่อครับ มันยังไม่ถึงง่ายๆ ก็หยุดพักเหนื่อยมาหลาย <laughs> ที่แล้ว โอ้ยถ้าเดินขึ้นมารวดเดียวนี่ แย่เลยนะ โอ้ มันมีจุดให้ชมวิวเป็นระยะเลย ดูดิ นู่นนะ บันไดที่เราผ่านมาเมื่อกี้ นี่ครับ เห็นวิวไกลมาก นู่นเห็นไกลๆนู่นเหมือนไฟป่าด้วย ช่วงนี้ภาคเหนือมีไฟป่าเยอะ ที่เห็นเป็นขาวๆไม่ใช่หมอกนะมันเป็นควัน โอเค ไปต่อ ดูดิยังมองไม่เห็นด้านบนเลย โอเค เดี๋ยว ถ่ายให้ดูเป็นระยะระยะแล้วกัน โอ้มาถึงทางวัดใจแล้วนะครับ ขวานี่ขึ้นพุทธอุทยานซ้ายไปบ่อน้ำทิพย์ เห็นบอกว่า50 เมตรนะ ทางซ้ายทางขวา ทางนั้นเดี๋ยวขอไปทางซ้ายก่อนแล้วกัน ไปทางนี้นะ บ่อน้ำทิพย์ นี่ทางมันหายไปด้านนี้50 เมตรจริงหรือเปล่า โอ้ตรงนี้มีถ้ำด้วย อู้ มันน่าจะเป็นถ้ำแล้วน้ำมันหยดลงมาน้ำน่าจะรอดได้ แต่ไม่เห็นทางเข้านะ โอ้เป็นถ้ำ ถ้าเวลาเยอะนี่น่าลองไปสำรวจดู ไม่เห็นเขาเขียนทางเข้าไว้เลยหรือว่าอาจจะเป็นถ้ำตื้นๆก็ได้ นี่นะ เป็นหลุมนี้ แต่ว่าเราไปจุดหมายเราก่อนดีกว่า โอ้ทางนี้ นี่ทางนี้สวยกว่า นี่เป็นช่องเขาเลย โอเคโอเค เดี๋ยวขึ้นไปถ่ายข้างบน เดี๋ยวขอถ่ายรูปไปก่อน ถึงแล้วนะครับบ่อน้ำทิพย์ ครับ ก็ ไม่แน่ใจว่าบ่อเป็นยังไง นี่นะครับมี บันได เข้า ก็เดี๋ยวจะไปดูนะ ว่าบ่อน้ำทิพย์ เขาเป็นยังไง น่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่า เนี่ยน่าจะใช่นะมีบันไดเข้าไปเนี่ย อ๋อนี่ครับ ก็ไม่ลึกมากนะก็น่าจะเป็นเหมือนบ่อน้ำซับนี่ครับ เป็นบ่อน้ำซับที่ น้ำ จากเขาหินปูนมันไหลมารวมกัน คือเป็น แหล่งน้ำสำหรับหน้าแล้งได้เลย ครับ โอเค ถึงเรียบร้อยแล้วนะ บ่อน้ำทิพย์ แล้วก็รู้สึกว่าข้างล่างเนี่ย มันน่าจะมีถ้ำนะ นู่นนะไม่ใช่ว่าน่าจะมีหรอกมันมีเลยแหละ แต่ว่ามันน่าจะเป็นแบบหลุมลึกลงไปอะ ก็ต้องเป็นพวกแบบ นักสำรวจหรืออะไรเงี้ยนู่นนะ เป็นหลุมลึกเข้าไปเลย โอเคเดี๋ยวไต่ไม้กลับก่อน นี่คือทางที่เราเดินมานะ โอ้ร่มรื่นนะตรงนี้เป็นซอกเขานะนี่ นี่ซอกเขาสองข้าง มันจะเป็นเหมือนกับลักษณะเขาหินปูนนะแถวนี้ แล้วตรงนี้ มันมีหลุมอยู่หลุมหนึ่ง เดินมาดูดิ อ๋ออันนี้ก็เป็นเหมือนช่องถ้ำนะแต่ว่าไม่ลึก แล้วก็เป็นซอกเขาเข้าไป โอเค ครับก็เจอแล้วบ่อน้ำทิพย์ เป็นแหล่งน้ำ บนภูเขานะ อาจจะหาได้แหล่งเดียวบนเขาลูกนี้ ที่น้ำมันมารวมกัน โอเคเดี๋ยวขึ้นไป ฟากนู้นกันต่อ ฟากนู้นนะ ก็ เมื่อกี้เราเดินมา50เมตรใช่ไหมไปซีกนู้นอีก50เมตร ก็เราต้องเดินอีก100เมตรนะ ครับก็คิดว่าน่าจะถึงแล้วล่ะ นี่ครับก็มีป้ายบอกไว้ ผู้พิชิตยอดเขาสำเร็จนะครับ เรามาถึงแล้ว อ๋อ ด้านบนนะครับอันนี้ ข้างในใช่ไหมครับ โอเค เดี๋ยวเราเดินไปดูทางด้านซ้ายนะ อ๋อข้างบนนี่ เขาใช้เครื่องปั่นไฟด้วย ยันมานะยันมา ใช่ปะ ใช่ใช่ยันมา เอ๊ะมันลากไฟขึ้นมาไม่ได้เหรอหรือว่ามันไกลเกิน โน่เราเห็นเจดีย์อยู่ไกลๆนะ ไม่แน่ใจว่า มันจะมีทางเดินไปถึงไหม แล้วก็ที่เห็นเราอยู่ข้างหน้านี้ หลังบนก็เป็น เหมือนศาลานะ โอ้โหเมื่อกี้ป้ายหลอกเราแท้ๆเลยบอกว่าพิชิตสำเร็จแล้ว แต่ว่ายังมีทางให้เดินขึ้นมาอีก ไม่รู้ว่ามีทางให้เดินขึ้นเราก็ขึ้นไปเรื่อยๆนี่มีเป็นศาลานะ สุดยอดเลย สุดยอดยอดสุดเดินมาจนถึงยอดเขา ขึ้นมาด้านบนแล้ว โอ้ กรุณาถอดรองเท้า โอ้ให้ดูวิวก่อน สุดยอด อู้ อุ้ย โอ้ เจดีย์นู่นคงจะไม่มีทางไปนะ ไม่มีทางเดินเพราะดูเราไม่มีทางเดินไป แต่ว่าขึ้นมาถึงจุดนี้นี่ โอ้ยอลังการอันนี้เปล่าเขาเรียกวิว360องศา โอ้ นี่ครับ ตรงนี้นี่หน้าผาแบบชันๆขาสั้นๆ โน่นตรงล่างโน่นขนาดภูเขาที่อยู่บนเนินนะ อันนั้นคือ ที่เราเอารถไปจอด ด้านล่าง เดี๋ยว อ๋ออันนี้มันซูมไม่ได้นะ อันนู้นคือ วัดที่เราเอารถไปจอดไว้ด้านล่าง อันนั้นก็อยู่บนเขานะ แต่ว่าเนี่ยทางที่เราขึ้นมาเนี่ย ทางที่ขึ้นมาเนี่ยทางชันมากแล้วก็ ไอ้ที่มันขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นเหมือนสันเขา ต้องคนที่ชำนาญพื้นที่ โอ้ขึ้นมานี่ โน่นเห็นไหมครับ ทิวเขาไกลๆน่าจะพอเห็นได้อยู่ โอ้ยถ้าฟ้าเปิดนี่อย่างสวย อลังการ แล้วก็ตรงนี้ เป็น เจดีย์ ก็ เราขึ้นมาอยู่ตรงนี้ก็อยู่ระดับเดียวกันกับเจดีย์ เดี๋ยว ลงไปต้องตัดสินใจทีว่าเราจะขึ้นไปตรงนั้นไหม เพราะว่าความสูงก็พอๆกัน แต่ว่าตรงเนี้ย มีหลังคาครับร่มกว่า โอ้อันนี้เป็นหน้าผาแล้วก็อันนี้ไม่แน่ใจว่าไม้อะไรก็ไม่รู้ ขึ้นอยู่ตรงหน้าผาเนี่ย ด้านนี้ก็เป็น เจดีย์ต่างๆตรงนี้เป็นเจดีย์เยอะเลยนะตามรูปที่เขา นั่นให้เราดูเมื่อกี้นี้ ครับตรงนี้ก็ มา ไหว้พระด้านบนนี้ ได้นะ ครับ ตรงนี้ก็เป็น เนี่ยครับเอาใกล้ๆเลยก็คือ เป็นเหมือนเจดีย์ที่เขาเอาไปไว้ตามยอดหินนะ โอ้สามเจดีย์นี้สวยมาก แล้วก็ ทางด้านนู้นก็แบบ ไกลๆเลย คนที่ ไปทำก็คือเอาเจดีย์ขึ้นไปแล้วก็ไปไว้ตามยอดเนี่ย โอ้มีมานะมากเลย ดูแล้วมันไม่มีทางขึ้นแบบปกตินะ ก็น่าจะได้ต้อง ปีนป่ายขึ้นไปอะ น่าจะต้องปีนป่ายขึ้นไปแล้ว ดูจากตรงเนี้ย เหมือนมันมีไฟส่องเจดีย์ด้วยนะจะเห็นว่าใช้โซลาร์เซลล์กลางคืนเนี่ยน่าจะมีไฟส่องด้วย กลางคืนคิดว่า ถ้ามองขึ้นมาเนี่ยน่าจะวิวสวยมากเลยก็ เดี๋ยวคืนนี้ ได้พักอยู่แถวๆเนี้ยก็เดี๋ยวจะถ่ายรูป มุมมองจากด้านล่างขึ้นมาให้ดู โอเค มุมมอง360องศา เอาให้ดูซีกนี้อีกทีนึง เพราะว่า วิวมันอลังการมาก ตรงนี้มันอยู่ในเขตห้ามล่าสัตว์ป่านะ นี่ เขามีป้ายบอกไว้ เขตห้ามล่าสัตว์ป่า แล้วตรงนี้นี่เขียนว่าห้ามพิงนะครับ ห้ามพิงเพราะว่า ตรงที่เราอยู่นี่ ให้ดูอีกทีนึง โอ้ อย่างชันนะครับ ครับด้านนี้ก็เป็น นู่นนะครับ เป็นเหมือนทางขึ้น พระธาตุ ไปดูพระธาตุที่เรามองมาจากศาลานู้นเมื่อสักครู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะขึ้นไปดูว่า ข้างบนเป็นยังไง โอ้ตรงนี้วิวก็สวยสวยมาก อยู่จุดนี้มองไปด้านหลัง แต่ว่าตรงนี้ทางขึ้น จะเป็นเหล็กแบบชันๆหน่อย โอ้ขึ้นมาตรงนี้นี่เสียวเสียวกว่าซีกนู้นนะ เพราะว่า เนี่ย ทางมันเปิดโล่งมากกว่าชันกว่า แต่วิวนี่ มาอยู่ซีกนี้วิวสวยกว่า เดี๋ยวขึ้นต่อ ตรงนี้สุดกว่า นี่ครับมาถึงแล้วครับ พระธาตุเป็นจุดสูงที่สุด ของดอยนี้นะ ดอยพระธาตุ โอเคเดี๋ยว ให้ชมวิวแบบ 360 องศา อีกครั้ง ตรงนี้เป็นเขตอุทยาน ห้ามปล่อยโดรนนะ ห้ามบินโดรนครับ โอเค โอเคนะครับ